นี้ผมมาที่ ดอนหอยหลอดนะครับ สมุทรสงครามหรือว่าแม่กลองครับ มาที่วัดศรัทธาธรรมเช่นเคยครับ หลังจากปีใหม่แล้วผมมีเวลาช่วงนี้ มากราบพระเจ้าวาดนะครับ แล้วก็มาที่มุม พระกุพระสมเด็จวัดระฆังกุวัดกัลยาซึ่งมีมากมายเลยนะครับ สมเด็จ วัดระฆังเนื้อกังไสนะครับ โอ้โห เหมือนคล้ายๆกระเบื้องนะครับ งดงามมากๆเลย ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับ หลวงพ่อบอกไม่ธรรมดาเลยนะครับ ท่านใดชอบอยากได้ก็แวะมานะครับ ที่วัดศรัทธาธรรมนะครับ มาทำบุญได้ นะครับ เป็นราคาทำบุญนะครับ เป็นเรียกว่าเรื่องของบุญกุศลนะครับ แวะมากราบหลวงพ่อ แล้วก็ มาชมองค์จริงได้เลยนะครับ ทุกวัน หลวงพ่อเมตตารับสายทานญาติโยมเนี่ยทุกวันเลยนะครับ นี่นะครับ สมเด็จ วัดระฆังเนื้อกังไสนะครับ โอ้โห เหมือนคล้ายๆกระเบื้องนะครับ งดงามมากๆเลย ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับ หลวงพ่อบอกไม่ธรรมดาเลยนะครับ ท่านใดชอบอยากได้ก็แวะมานะครับ ที่วัดศรัทธาธรรมนะครับ มาทำบุญได้นะครับ เป็นราคาทำบุญนะครับ เป็นเรียกว่าเรื่องของบุญกุศลนะครับ แวะมากราบหลวงพ่อ แล้วก็ มาชมองค์จริงได้เลยนะครับ ทุกวัน หลวงพ่อเมตตารับสายทานญาติโยมเนี่ยทุกวันเลยนะครับ ที่ผมมาถ่ายทำนี่ก็มีญาติโยมมากราบหลวงพ่ออย่างต่อเนื่องนะครับ นี้สมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ เหมือนคล้ายๆกระเบื้องนะครับ งดงามมากๆเลย ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับ หลวงพ่อบอกไม่ธรรมดาเลยนะครับ ท่านใดชอบอยากได้ก็แวะมานะครับ ที่วัดศรัทธาธรรมนะครับ มาทำบุญได้